สวัสดีนะคะนักเรียน วันนี้เรามาเรียนรู้กันเรื่องของโวหารการเขียนในรายวิชาภาษาไทยกับครูบีเช่นเคยนะคะ ค่ะ ก่อนที่เราจะมาทราบ ประเภทของโวหารการเขียนนะคะ เรามาทราบความหมายกันก่อนเลยค่ะ โวหารการเขียนนะคะ ก็คือถ้อยคำที่ใช้สื่อสารผ่านการเรียบเรียงมาเป็นอย่างดี มีวิธีการชั้นเชิงและมีศิลปะเพื่อสื่อให้ผู้รับสารเนี่ยสามารถที่จะสื่อสารได้อย่างแจ่มชัดชัดเจนตามวัตถุประสงค์ของผู้ส่งสารนั่นเองค่ะ สำหรับบรรยายโวหารนะคะนักเรียน ประเภทแรกก็คือบรรยายโวหาร เป็นการเขียนเล่าเรื่องราวเหตุการณ์อย่างต่อเนื่องสัมพันธ์กันนะคะ เพื่อให้ทราบเรื่องราวโดยรวมว่ามีใครทำอะไรที่ไหนเมื่อไหร่อย่างไรนะคะ นักเรียนจำให้ขึ้นใจนะคะ หลักในการเขียนบรรยายโวหารนั้นนะคะ ลำดับแรกเลยเรื่องที่เขียนจะต้องเป็นเรื่องจริงนะคะ ผู้เขียนจะต้องมีองค์ความรู้เป็นอย่างดีนะคะ อาจจะมาจากประสบการณ์หรือการค้นคว้านะคะ ลำดับต่อไปก็คือเขียนเฉพาะสาระสำคัญไม่เน้น รายละเอียดนะคะ แต่เน้นความตรงไปตรงมานะคะลำดับถัดมาก็คือใช้ภาษาให้เข้าใจง่าย หากต้องการจะกล่าวให้ชัดนะคะ อาจจะใช้อุปมาและสาธกโวหารเข้ามาช่วยได้บ้าง นะคะ แต่ต้องไม่มากจนเกินไปนะคะ ส่วนที่เป็นสาระสำคัญจนกลายเป็นส่วนที่ด้อยไป และสุดท้ายนะคะ ก็คือการเรียบเรียงความคิดให้ต่อเนื่อง และก็สัมพันธ์กันนั่นเองค่ะ ต่อไปเรามาดูนะคะ ตัวอย่างของบรรยายโวหารนะคะ วันนี้ครูได้นำตัวอย่างมาให้นักเรียนนะคะช้างยกขาหน้าให้ควานเหยียบขึ้นนั่งบนคอ ตัวมันสูงใหญ่ ใบหู ไหวพเยิบนะคะ หญิงบนเรือนลงบันไดมาข้างล่าง เธอชูแขนยื่นผ้าขาวม้าและข้าวห่อใบตองขึ้นมาให้เขา นักเรียนเห็นนะคะว่าสังเกตดูว่าการเขียนบรรยายโวหารจะเป็นการอธิบายลักษณะต่างๆนะคะ ให้เราได้ทราบถึงบุคลิกลักษณะต่างๆ นั่นเอง อันนี้ก็คือบรรยายลักษณะของช้างนั่นเองนะคะ สำหรับโวหารต่อมานะคะ นักเรียนก็คืออธิบายโวหารนะคะ เป็นการเขียนไขความหรือขยายความเพื่อให้เข้าใจประเด็นใดประเด็นหนึ่งได้อย่างแจ่มชัดนะคะ โดยผู้เขียนเนี่ยต้องเขียนให้ผู้รับสารเกิดความเข้าใจที่ถูกต้องตรงกัน อันนี้จะได้แก่การยกตัวอย่างการให้นิยามและการขยายความโดยให้เหตุผลค่ะ สำหรับหลักในการเขียนอธิบายโวหารนะคะ แบ่งได้ออกเป็นดังนี้นะคะ นักเรียนก็คือเราจะต้องกำหนดวัตถุประสงค์ในการเขียนให้ชัดเจนว่าจะเขียนอธิบายเกี่ยวกับเรื่องอะไรนะคะ เตรียมเนื้อเรื่องหรือข้อมูล โดยอาจจะศึกษาค้นคว้าจากหนังสือตำราคู่มือหรืออินเทอร์เน็ตก็ได้นะคะ หลังจากนั้นก็กำหนดโครงเรื่องที่จะเขียนเพื่อเรียบเรียงความคิดข้อมูลให้ต่อเนื่อง และก็น่าสนใจค่ะต่อไปนะคะก็เลือกวิธีการอธิบายให้เหมาะสมกับเรื่องนะคะ ในบางครั้งเนี่ยเราอาจจะมีวิธีการอธิบายที่มากกว่า1วิธีก็ได้นะคะ และลำดับสุดท้ายนะคะก็คือใช้ภาษาที่เข้าใจง่ายกระชับรัดกุมตรงไปตรงมานะคะ เพื่อให้ผู้อ่านเนี่ยเข้าใจเรื่องได้อย่างชัดเจนที่สุดค่ะ วันนี้นะคะครูก็นำตัวอย่างอธิบายโวหารเกี่ยวกับการยกตัวอย่างมาให้นักเรียนได้ดูนะคะว่าตัวอย่างการเขียนอธิบายนะคะโวหารเนี่ยเป็นอย่างไรนะคะ ดังตัวอย่างต่อไปนี้นะคะ ปรากฏการณ์ธรรมชาติคือการเปลี่ยนแปลงของธรรมชาติ ทั้งในระยะยาวและระยะสั้น สภาพแวดล้อมของโลกเปลี่ยนแปลงไปตามเวลา ทั้งเป็นระบบและไม่เป็นระบบ เป็นสิ่งที่อยู่รอบตัวเรา เช่น ฟ้าร้อง ฟ้าผ่า ไฟไหม้ป่า น้ำท่วม ภูเขาถล่ม แผ่นดินไหวนะคะ เราคงยังอยู่ในตัวอย่างของการเขียนอธิบายโวหารนะคะ ครูมีการใช้นิยามมาให้นักเรียนได้ดูนะคะ เป็นตัวอย่างนะคะ ผ้าเช็ดหน้า หมายถึง ผืนผ้ารูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสทำขึ้นอย่างประณีต มีขนาดพอเหมาะ มีหลากสีสำหรับใช้ติดตัวเพื่อประโยชน์ต่างๆ เช่น ใช้เช็ดหน้า ใช้ซับเหงื่อ หรือเหน็บกระเป๋าเพื่อความสวยงามค่ะ ลำดับถัดมานะคะนักเรียนเราจะมาเรียนรู้กันเรื่องของพรรณนาโวหารนะคะ พรรณนาโวหารคืออะไรนะคะ ก็คือการเขียนที่มุ่งให้รายละเอียดอย่างชัดเจนนะคะ เพื่อให้ผู้อ่านเนี่ยเห็นภาพและรู้สึกคล้อยตามหรือเกิดจินตภาพนะคะ โดยการเลือกสรรคำใช้คำเราจะใช้คำที่ประณีตสละสลวยละเอียดละออนั่นเองค่ะ หลักในการเขียนพรรณนาโวหารนะคะ นักเรียนมีหลักการดังต่อไปนี้นะคะ ก็คือมีการใช้คำให้เหมาะสมทั้งเสียงและก็ความหมาย การแฝงความนะคะ ก็คือผู้เขียนจะไม่ส่อเนื้อความตรงๆ ผู้อ่านจะต้องตีความเองนะคะ แล้วก็มีการใช้สำนวนหมายถึงกลวิธีในการเขียนพรรณนาอีกประเภทหนึ่งที่จะทำให้ผู้อ่านเนี่ยเกิดจินตนาการและก็เข้าใจเนื้อเรื่องนะคะ และลำดับสุดท้ายก็คือเน้นข้อความโดยใช้คำซ้ำคำซ้อนนะคะ อันนี้จะเป็นกลวิธีการเขียนพรรณนาที่ช่วยเน้นย้ำอารมณ์ความรู้สึกให้ผู้อ่านเนี่ยเกิดจินตนาการที่ได้เด่นชัดมากยิ่งขึ้นค่ะ ตัวอย่างพรรณนาโวหารนะคะนักเรียนเรามาดูคำว่ามันแตกต่างกันกับบรรยายโวหารและอธิบายโวหารอย่างไรนะคะ แม่น้ำบางปะกงยามสนธยาเป็นภาพอันน่าประทับใจอย่างยิ่งดวงอาทิตย์อัสดงลับทิวไม้ไปแล้วลมเย็นพัดโบกโบยมาอากาศบริสุทธิ์ไร้มลพิษ ระลอกน้ำในแม่น้ำไหลเรื่อยเอื่อยสองฟากฝั่งแม่น้ำเต็มไปด้วยต้นลำพูและกอจากมองดูเขียวขจีสดชื่นนะคะ นักเรียนสังเกตเห็นว่านะคะการเขียนพรรณนานี้นะคะจะให้รายละเอียด ของคำนะคะบรรยายได้อย่างเห็นภาพพจน์นะคะเห็นจินตภาพทำให้เราเนี่ยรู้สึกมีอารมณ์ร่วมไปกับข้อความนั้นๆนะคะ ลำดับถัดไปนะคะนักเรียนเรามาดูโวหารอีกประเภทหนึ่งที่เรียกว่าสาธกโวหารนะคะจะเป็นการเขียนที่มีการยกตัวอย่างเหตุการณ์เรื่องราวหรือสิ่งต่างๆนะคะเช่นพวกตำนานนิทานประสบการณ์นะคะมาเปรียบเทียบเพื่อสนับสนุนให้ข้อเท็จจริงนะคะหรือเหตุผลต่างๆให้มีความน่าเชื่อถือและหนักแน่นมากขึ้นค่ะ หลักในการเขียนสาธกโวหารนะคะเราจะต้องเขียนสาธกโวหารเนี่ยควบคู่ไปกับเทศนาโวหารหรือบรรยายโวหารนะคะและก็มีการยกตัวอย่างประกอบด้วยนะคะสำหรับตัวอย่างที่ยกมาประกอบก็จะต้องมีความสอดคล้องกันกับเนื้อความในเทศนาโวหารหรือบรรยายโวหารนะคะ มีการยกตัวอย่างที่ชัดเจนใช้ถ้อยคำง่ายนะคะมีการสรุปหลังจากยกตัวอย่างประกอบไปแล้วเพื่อให้เห็นความสัมพันธ์ของเทศนาโวหารกับสาธกโวหารหรือบรรยายโวหารกับสาธกโวหารด้วยค่ะ นักเรียนอย่าเพิ่งเบื่อนะคะวันนี้ครูมีตัวอย่างสาธกโวหารที่เป็นบทเพลงนะคะมาให้นักเรียนได้ลองพิจารณาดูกันนะคะว่าท่อนใดในบทเพลงนี้นะคะมีการใช้สาธกโวหารค่ะ ถ้าเธอไม่อยากอยู่กับฉันจริงๆยินยอมทุกสิ่งให้เธอทิ้งไป ฉันขอแค่เพียงให้เวลาหน่อยได้ไหม อยากเล่านิทานให้ฟัง ชาวนาคนหนึ่งมีชีวิตลำพัง ไปเจองูเห่ากำลังใกล้ตาย สงสารเลยเก็บเอามาเลี้ยงโดยไม่รู้สุดท้ายจะเป็นอย่างไร คอยดูแลด้วยความจริงใจห่วงใยและคอยให้ความรักเป็นกังวลว่ามันจะตายเฝ้าคอยเอาใจทุกอย่างแต่สุดท้ายชาวนาผู้ชายใจดีด้วยความที่เขาไว้ใจน่าเสียดาย กลับต้องตายด้วยพิษงู สังเกตไหมคะนักเรียนตรงไหนที่มีการใช้สาธกโวหารนะคะ ก็ตั้งแต่ ชาวนาคนหนึ่งมีชีวิตลำพังไปเจองูเห่ากำลังใกล้ตายเลยนะคะ เพราะว่า ตั้งแต่บรรทัดที่1กับ2นะคะเขาจะบอกอธิบายถึงว่าทำไมเรื่องนี้ถึงได้เกิดขึ้นนะคะ แล้วก็เล่านิทานมาให้ฟังตรงนี้ก็คือมีการยกตัวอย่างสาธกโวหารนั่นเองนะคะ โวหารที่5นะคะจะเป็นเทศนาโวหารนะคะ เป็นการเขียนที่มุ่งให้การอบรมสั่งสอนนะคะ เน้นโน้มน้าวใจให้ผู้อ่านเนี่ยอยากปฏิบัติตามนะคะ มีการยกตัวอย่างหลักฐานข้อมูลข้อเท็จจริง สุภาษิตคติธรรม สัจธรรมต่างๆนะคะ มาแสดงแทรกอยู่ในโวหารชนิดนี้นะคะ นักเรียนจำหลักการเขียนเทศนาโวหารไว้นะคะว่าการเขียนเทศนาโวหารนี้นะคะ เราจะต้องใช้โวหารประเภทต่างๆ มาประกอบกันเพื่อให้ความชัดเจนนะคะ จนเกิดความรู้สึกนึกคิดคล้อยตามไปของผู้เขียนด้วยนะคะ จะเป็นการแสดงความคิดเห็นก็ควรอธิบายทั้งด้านที่เป็นประโยชน์และโทษนะคะ หรือแสดงเหตุและผลนั่นเองนะคะและก็ผู้เขียนจะต้องมีความรู้เกี่ยวกับเรื่องที่เขียนไว้เนี่ยเป็นอย่างดี สามารถอธิบายได้อย่างชัดเจน พรรณนาให้เกิดความเข้าใจอย่างลึกซึ้งค่ะ เรามาดูนะคะตัวอย่างของเทศนาโวหารนะคะจำให้แม่นๆเลย เทศนาโวหารคือการ อ่านแล้วเกิด รู้สึกว่ามีเป็นการอบรมสั่งสอนนั่นเองนะคะ การทำความดีนั้นเมื่อทำแล้วก็แล้วกัน อย่าได้นำมาคิดถึงบ่อย ราวกับว่าการทำความดีนั้นช่างยิ่งใหญ่นัก ใครก็ทำไม่ได้เหมือนเรา ถ้าคิดเช่นนั้นความดีนั้นก็จะเหลือเพียงครึ่งเดียว แต่ถ้าทำแล้วคิดแต่จะทำอะไรต่อไปอีก จึงจะดี จึงจะเป็นการทำความดีที่สมบูรณ์ไม่ตกไม่หล่นนะคะ ตรงนี้เป็นตัวอย่างของเทศนาโวหารค่ะ ค่ะสำหรับอุปมาโวหารนั้นนะคะ ก็คือการเขียนเพื่อเปรียบเทียบสิ่งใดสิ่งหนึ่งว่าเหมือนกับอีกสิ่งหนึ่งนะคะ เรามักจะใช้คำว่าดุจดัง ดัง เฉกเช่น คล้ายนะคะ เท่าประหนึ่ง ราวกับ แม้น เทียบ ปาน คือนะคะ หรือคำอื่นๆเสริมมานะคะ กับโวหารชนิดอื่นๆด้วยค่ะ สำหรับหลักการเขียนอุปมาโวหารนะคะ เราจะใช้เปรียบเทียบสิ่งที่เหมือนกันสองสิ่ง มักมีคำว่าเหมือน ดุจ คล้าย เปรียบอย่าง ดัง เป็นคำเชื่อมอุปมาอุปไมยให้สอดคล้องกันนะคะ และเรายังเปรียบเทียบโดยการโยงความคิดจากสิ่งหนึ่งไปยังอีกสิ่งหนึ่ง เป็นการเปรียบโดยนัยนะคะ อันนี้จะต้องอาศัยการตีความประกอบเข้าด้วย และมีการเปรียบความขัดแย้งหรือเปรียบสิ่งที่อยู่ตรงกันข้าม ก็คือการนำสิ่งที่ตรงกันข้ามมาเปรียบกันนั่นเองค่ะ ครูได้นำตัวอย่างอุปมาโวหารนะคะเป็นอุปมาแบบร้อยแก้วมานะคะ นักเรียนลองดูตามกันเลยนะคะ ผิวนางขาวราวกับไข่ต้มในตาคมขลับแวววับดังในตากวางดวงหน้านางผ่องสว่างดั่งดวงจันทร์วันเพ็ญความงามของนางเปรียบได้ดั่งนางฟ้านางสวรรค์นะคะอันนี้ก็เป็นตัวอย่าง อุปมาแบบร้อยแก้วนะคะ อีกตัวอย่างหนึ่งนะคะจะเป็นตัวอย่างอุปมาโวหารแบบร้อยกลองนะคะ ซึ่งเราจะมักเจอคำว่า ราวกับบ่อยนะคะ ดังตัวอย่าง บทร้อยกลองบทนี้นะคะอสุรีผีเสื้อเหลือจะอด แค้นโอรสราวกับไฟไม่มังสาช่างหลอกลอนผ่อนผันจานันจาแม้นจะว่าโดยดีมิเห็นพังนะคะคำว่าราวกับนะคะเป็นการอุปมาอุปไมย นะคะว่าความแค้นนี้นะคะเปรียบได้ดังไฟนะคะ นักเรียนได้ทราบประเภทโวหารต่างๆ โวหารการเขียนกันไปเยอะแล้วนะคะทีนี้เรามาดู ข้อสอบบ้างนะคะว่าข้อสอบเนี่ยจะออกในลักษณะแบบใดนะคะ ข้อแรกนะคะถามว่าข้อใดเป็นการเขียนแบบบรรยายโวหารนะคะ ตัวเลือกที่1แสงรุ้งเลื่อมลายพลั่งพลายนภานะคะตัวเลือกที่2ยามลมหนาวพัดโบกโบยโชคชื่นนะคะตัวเลือกที่3พระพรหมท่านบันดาลให้ฝนหลั่งตัวเลือกที่4น้ำทิพย์ สาดเป็นสายพลายพริ้วทิวงามนะคะมาดูว่าลักษณะของการเขียนบรรยายนะคะโวหารเนี่ยเป็นการเขียนบรรยายแบบอธิบาย ลำดับเหตุการณ์ ทั่วไปนะคะข้อ1จะเห็นว่าแสงรุ่งเลื่อมลายพลั่งพลายนภาคำว่า เลื่อมกับลายนะคะจะสัมผัสพยัญชนะนั่นเองลอลิงนะคะพลั่งพลาย พอพานนะคะ ทีนี้ข้อนี้นะคะถ้าจัดก็จัดเป็นพรรณนาโวหารนะคะส่วนดูข้อต่อไปยามลมหนาวพัดโบกโบยโชคชื่นนะคะ โบกโบยนะคะสัมผัสกันก็คือสัมผัสพยัญชนะโชคชื่นก็เช่นกันนะคะ ต่อมาข้อที่3พระพรหมท่านบันดาลให้ฝนหลั่ง ตรงนี้มีสัมผัสมีการเล่นคำมีอะไรไหมคะ ตรงนี้ก็เป็นการอธิบายความไปตามปกตินะคะข้อ1ข้อ2เนี่ยจะจัดเป็นพรรณนาโวหารนะคะส่วนข้อ3เนี่ยนะคะ เป็นบรรยายโวหารทีนี้มาดูข้อที่4น้ำทิพย์ศาสตร์เป็นสายพลายพลิ้วทิวงามมาดูพิจารณาคำค่ะมีคำสัมผัส พยัญชนะสัมผัสสระหรือเป็นการเล่นคำอะไรบ้างไหมนะคะ สายกับพรายนะคะพยัญสัมผัสสระ พรายพริ้วนะคะสัมผัส อักษรนั่นเองนะคะทีนี้พลิ้วกับทิวก็สัมผัส สระนั่นเองนะคะทีนี้ดังข้อนี้จึงตอบอะไรคะข้อ4ข้อ4จะเป็นลักษณะ โวหารการเขียนแบบพรรณนาโวหารนะคะ ดังนั้นนะคะข้อนี้ข้อที่ถูกต้องนะคะเป็นแบบ การเขียนแบบบรรยายโวหารก็คือข้อที่3นั่นเองนะคะตอบพระพรหมท่านบันดาลให้ฝนหลั่งนั่นเองค่ะ นักเรียนคะเรามาดูตัวอย่างข้อสอบ เกี่ยวกับโวหารการเขียนอีกข้อหนึ่งนะคะคำถามคือข้อใดไม่ใช่การเขียนพรรณนานะคะดูตัวเลือกตั้งแต่ข้อที่1เรามาวิเคราะห์ตั้งแต่ข้อที่1ถึงข้อที่4เลยนะคะ ข้อที่1น้ำตกช่วงสุดท้ายยังพุ่งลงเป็นสายกระทบลานหินกว้างสะท้อนแสงตะวันงามระยับตานะคะจะเห็นว่าการใช้คำตรงนี้นะคะ ทำให้ผู้อ่านเนี่ยเกิด เห็นภาพพจน์นะคะแล้วก็คำที่บอกว่าสะท้อนแสงตะวันงามระยับตาตรงนี้นะคะจะทำให้ เห็นว่าการเขียนของผู้เขียนนี้นะคะ เป็นการเขียนแบบพรรณนาโวหารนั่นเองค่ะต่อมาข้อเลือกข้อที่2ตัวเลือกข้อที่2นะคะน้ำตกสายนี้มีเสน่ห์ติดตาตรึงใจผู้มาเยือนด้วยสายธารที่ตกลงมาไหลรินโอบกอดลานหินนะคะคำไหนบ้างคะนักเรียนที่จะสื่อถึงการเขียนแบบพรรณนาโวหารนะคะ มีคำว่านะคะ ไหลรินโอบกอดลานหินคำว่าโอบกอดลานหินตรงนี้ค่ะสื่อให้เห็นถึงอารมณ์ความรู้สึกที่ เกิดจินตภาพแล้วก็ มีอารมณ์ร่วมไปกับสิ่งที่ผู้อ่านกำลัง ต้องการพรรณนานั่นเองนะคะมันจะแตกต่างกับ บรรยายตรงที่บรรยายจะไม่ใช้คำที่แบบใช้คำแบบวิจิตรการ วิจิตรงดงามนะคะแต่ว่าคำที่เราจะใช้ในการเขียนพรรณนาโวหารจะใช้คำลักษณะแบบนี้นั่นเองค่ะต่อไปดูข้อที่3ต่อนะคะนักท่องเที่ยวจะได้ตื่นตากับฝูงผีเสื้อที่บินวนเวียนเหนือน้ำตกราวกับกลีบดอกไม้นะคะโปรยปลายนั่นเองนะคะ ข้อนี้นะคะก็ทำให้เห็นถึงลักษณะของ นักท่องเที่ยวนะคะที่ ตื่นตาตื่นใจมากกับฝูงผีเสื้อนะคะ ตรงนี้นะคะจะทำให้เห็นว่าการใช้คำในลักษณะตรงนี้ก็จะเป็นการพรรณนาโวหารนั่นเองมีการ ใช้คำให้มันเห็นรายละเอียดปลีกย่อยมากยิ่งขึ้นนะคะต่อไปข้อที่4บอกว่า หนุ่มสาวนิยมมาเที่ยวพักผ่อนหย่อนใจที่น้ำตกแห่งนี้จึงเรียกน้ำตกนี้ว่าน้ำตกลานรัก สังเกตไหมคะว่าการใช้คำในข้อที่4จะแตกต่างจากข้อที่1ถึง3นะคะข้อที่4จะใช้คำปกติก็คืออธิบายไปเรื่อยๆนะคะตรงนี้จึงเป็นการเขียนแบบบรรยายโวหารนั่นเองนะคะ ได้คำตอบหรือยังคะนักเรียนดังนั้นข้อนี้ตอบอะไรคะข้อนี้จึงตอบข้อที่4ค่ะถูกต้อง เราตอบข้อที่4นะคะเป็นการเขียนแบบบรรยายโวหารส่วนข้อที่1ถึง3จะเป็นการเขียนแบบพรรณนาโวหารนั่นเองค่ะ นักเรียนนะคะได้รับสาระความรู้จากเรื่องโวหารการเขียนไปพอสมควรแล้วนะคะครูก็หวังว่านักเรียนจะนำความรู้ที่ได้รับนะคะไปทำข้อสอบให้ได้คะแนนดีๆแล้วก็นำไปใช้ในการเรียนในระดับชั้นที่สูงขึ้นนะคะแล้วมาพบกันใหม่ในรายวิชาภาษาไทยในคาบถัดไปนะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ